ตามอยู่ ตัดกลางมาแล้วครับเบอร์สามเก็บโอ้ส่งผิดพลาด เล่นต่อครับเอาทีม power ได้ครับแล้ว ลูกนี้ ดังไปหนึ่งทีนะครับผม
กูเห็นแล้วถ้าหลุดมาเลย
ได้เรายืนเบอร์ห้าทีม power เดี๋ยวว่าจะกระโดดดังครับกระโดดขึ้นไปหน้าบนห่วงได้สบายๆครับลูกนี้
กูบอกแล้วถ้าหลุดมาอย่างนี้พี่พี่
ถูกใจครับ จะหนีต่อไหมหรือ power จะขับมานำ
Test ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ชูนิ่งๆครับไม่ได้ครับเอาละครับวิ่งตามเก็บบาสนนทรีเบอร์ห้าเบอร์ห้าส่งให้เพื่อนโอ้ส่งออกไปก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจอคู่เมื่อวานแต่ว่าวานมันเหนื่อยกว่ามันเล่นใน อันนี้ก็เล่นนอกอันนี้ก็เล่นนอก
เบอร์สามสาม power คลองลูกอยู่ จะโดนเบอร์สิบห้าแย่งครับทีมเบอร์สามสามเบอร์สามสาม power ส่งคืนเบอร์สามส่งให้สิบสี่ สิบสี่มองหาครับตัดในเข้ามาแล้วจะชุดนิ่งๆเลยนิ่งๆไม่ได้ครับเบอร์สิบสี่ซ้ำซ้ำไม่ได้ครับโอ้โหเสียดายลูกนี้เบอร์สิบห้านนทรีเก็บไว้ได้
นะครับสำหรับน้องๆที่มาจาก
ไม่ถึงครับเบอร์สิบเอ็ด
ศูนย์เยาวชนต่างๆนะครับ ที่ยังไม่ได้รับประทานข้าวนะครับ ที่ว่ายน้ำมานะครับ
ครับ
ก็ขอเชิญเลยนะครับขอ
ทีม power ครับได้ลูกเบอร์ห้า
เข้าแถว รับอาหารได้เลยนะครับน้องๆที่จัดกระเช้าดอกไม้นะครับ
มองช่องหาเบอร์เบอร์สิบสี่ พี่ใหม่
ประกวดแดนเซอร์นะครับ